เออ มาอีกแล้วมาอีกแล้วภูทับเบิกอีกแล้วนะครับตอนนี้ห้าโมงเราเริ่มสตาร์ทขึ้นแล้วคนขับสู้ๆ
ไอ้คนขับไม่เท่าไหร่หรอกต้อง เราเราเนี่ย
บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนแฮมตอนนี้นะครับ คิดว่า น่าจะเจอฝนข้างบน ไปแล้ว เราจะไป
ไหนไหนไหนไปทางไหน
ไปตรงไปเลยจ้าเราจะไปพักอยู่ที่สวนสวรรค์นะคะ
ไปทางไหน ตรง
ไปตรงเลย อืม โอ้ย
ได้ได้ได้เหลืออีกกล้องหนึ่งเหลืออีกกล้องหนึ่งเหลืออีกกล้องหนึ่ง
โอ้ย ทุกคน คือแบบลุ้นมากอะ ทุกคนคือลุ้นมากรถดันไม่ขึ้น พักเบรกก่อนไหม
ไหนนู่นข้างบนนู่นใช่ไหม
เออไปเรื่อยๆแหละมาเป็นกำลังใจให้กันนะครับ เมื่อกี้รถดันไม่ขึ้นอะ ทางชันมาก ไปเรื่อยค่อยๆไปแล้วกันค่อยๆไปนะ
สวนบุญดอย
สวนสวรรค์ อ่ะซ้าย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 นี่จ้ะซ้ายนี่จ้ะนี่ซ้ายนี่
ทำไม
ถ้าดันขึ้นอีกตรงนี้ก็ตายแล้ว เราจะไปสวนสวรรค์นะคะนี่คือมาครั้งแรกกับที่พักสวนสวรรค์ คือทางชันมาก
เฮ้ยคนเยอะ
ถึงแล้วนะ
โอ้ย
อืม เมื่อกี้ลุ้นว่ะ
อารมณ์ลึกลักลึกลักเลยเนี่ย
เออเมื่อกี้คือแบบมองแบบ มองรถไหลอ่ะ
ลึกลักลึกลักเลย
มองไงวะประมาณนี้ ทุกคน
ดีนะจะมีอีกเงียนนี่ยังจะมีอีกหนึ่ง
เออ
ต่อไปพุ่งเลย โอ้โห
เดี๋ยวยังไง
มันลึกลากลึกลากแล้วเมื่อกี้เนี่ย
เมื่อกี้
มันจะไหล
เมื่อกี้รถดันมีขึ้นอ่ะเออถึงแล้วนะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่สวนสวรรค์ เป็นไงบ้างลมเย็นดีไหม เย็นดีเนาะ
ต่างจากกรุงเทพครับ
ต่างจากกรุงเทพเรามาเที่ยวตรงนี้ ครั้งแรก ไม่ใช่มาครั้งแรกสิที่พักครั้งนี้ครั้งแรก ดูวิวนะ นี่ ครั้งแรกครับ คืออยากจะมาพักที่นี่หลายครั้งแล้วแหละแต่ว่าไม่เคยได้ขึ้นมาสักที อยากจะบอกว่าทางขึ้นของเข้าที่พักสวนสวรรค์นะทุกคน ตรงนู้นนะ คือแบบมันชันมากอะ่ะ เมื่อกี้รถเกือบไหล ดี คนขับประคองรถได้อยู่ ไปเดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศรอบข้าง ค่ะสวัสดีค่ะ เพิ่งหนูก็เพิ่งมาตรงนี้ครั้งแรกนะเนี่ยอยากมาหลายครั้งแล้ว อุ้ยเมื่อกี้รถเกือบดันไม่ขึ้น แบบ มองว่างอะไรแบบทำไงดี
ปีก่อนผมไม่กล้าขึ้นเขาลงไปรับ
อ๋อ
ปีนี้เดี๋ยวลองลองดู
หนูครั้งแรกเลยปกติจะขึ้นอยู่ข้างบน
แค่ว่ากล้าหรือเปล่าแค่นั้น
สดชื่นจัง ว้าวลมเย็นสดชื่น ดีมาก เมื่อกี้พี่เขาถามว่ารถเมื่อกี้ทางขึ้นเราเป็นไงบ้าง
ใจไม่หายเลยพี่
ตอนนี้จะหักขึ้นนะพี่นะโอ้โห
มันมันเหมือนมันจะสิ้นใจแล้วอ่ะ
เรื่องสุดท้าย
โอ้โห
ขึ้นเมื่อคืนตอนตีสามครับ
โอ
โอ้โหหนักเล้ยพี่
มองด้วยมองไม่เห็น
ถึงแล้วถึงแล้ว ก็โอเคนะสวยนะสดชื่นลมเย็นมากคืนนี้คิดว่าเป็นยังไงเนี่ย ฮะ เอาเรื่อง เอาเรื่อง ไป นอนตรงนี้แหละนอนตรงนี้แหละ เอาตรงนี้แหละ ก็คืออันนี้คือวิวที่เขามาถ่ายรูปกันนะนี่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 เดี๋ยวพาไปขึ้นไป สดชื่นสดชื่น คือเราเราดูแต่ในคลิปเนาะเออเขารีวิวกันเยอะแต่เราก็อยากมาหลายครั้งแต่ว่า ไม่เคยไงรอบนี้ต้องมาเออเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
หมอกกำลังลง
ลมเย็นลมเย็นทุกคนไปเราไปติดต่อที่พักกันไปไป
ขอให้โชคดี
เออเอาแค่ที่มันแบบ หำหดตดหาย
ใจจริงครับพี่
ตกใจจริง
มันอะไรแล้วอ่ะ
ถ้ารถไหลเมื่อกี้คือแบบว่า ก็คือแบบเรียบร้อยอ่ะ หน้าเขียวแล้วเมื่อกี้หน้าเขียวแล้วนะ ถ้ารถไหลก็คือเรียบร้อยเมื่อกี้ บ้านเป็นหลังก็มีนะ ติดต่อสอบถามด้านบนจ้า เม็ดฝนลงแล้วนิดๆหน่อยๆเฮ้ยหอบหอบหอบ ปลอบใจลูกชายหน่อย โอ้โห จะสิ้นใจ นี่ไงข้างบน ไปไหนก็ได้ ใช่ละจ้า กางเต็นท์จ้ะ <laughs> กางเต็นท์ไปกางได้เลย
กางได้เลยนะ
อ๋อเดี๋ยวมีคนไปเก็บ โอเคไป ได้ได้ห้องน้ำอยู่ตรงไหนล่ะ นี่ไงห้องน้ำห้องน้ำอยู่ฝั่งไหน อ๋อข้างล่าง หนาว คือทุกคนเต็นท์ใหม่นะเรายังไม่เคยลองกางสักที ยังไม่เคยลองกางอ่ะ
เอาเอาเอา
เหรอ
ตรงนี้เรามา <laughs> เรา เราต้องใช้ว่าเรามาไอ้นี่เลยตรงนี้
นี่เราใช้เวลาในการกางเต็นท์อ่ะ ครึ่งชั่วโมงแล้วนะ ปกติมันก็ไม่ได้ยากไงก็เต็นท์ใหม่อ่ะ เต็นท์ใหม่แล้วก็เรายังไม่เคยกางไม่เคยลองกางไง
ใช่ว่าตรงนี้ลมแรงสุด โอ้ยพี่เขาก็ไม่บอกเลยอ่ะ
นี่ตื่นเต้นกับตอนรถรถรถดันขึ้นก็ยังไม่แบบไม่ขนาดกางเต็นท์ เออแต่ดิวแต่ก็วิวดี เสร็จยัง ลมแรงมาก ยังไม่อาบน้ำนะ แต่หนาวแล้วอะ กางเต็นท์เพิ่งเสร็จ กางเต็นท์ชั่วโมงหนึ่ง เป็นไงบ้าง สนุกไหม กางเต็นท์จนหิวข้าวอ่ะ แล้วเราไม่มีเวลาที่แบบจะได้ ทำกับข้าวกินเลยเนาะ แล้ว เตาแก๊สนะเตาแก๊สปิกนิกที่เอามา ไม่ติดลมแรงเกิน สั่งข้าวกล่องคนละกล่องกินจ้ากางเต็นท์ชั่วโมงหนึ่งลมแรง กินข้าวก่อนละกัน เราอยู่ที่อะไรนะสวนสวรรค์เหรอ
อืม
สวนสวรรค์จริงทุกคนสวนสวรรค์จริง มาถึงปุ๊บ ลมเลย โอ้ กางเต็นท์ไม่เคยนานขนาดนี้ อันนี้เป็นอะไรเปิดให้หน่อยแป๊บนึงค่ะ ยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะ
เลยเลย
ไม่รู้เลยสั่งอะไรให้ดู
อ๋อพอหมูสับไข่ดาว
กะเพราหมูสับไข่ดาว
น่ากิน
เออหกสิบบาท
โอ้เหรอ
ใช่สองอย่างก็ สองอย่างสองอย่างก็ร้อยยี่สิบบาทเดี๋ยวให้ดู ข้าวมื้อแรกของเราทุกคนเป็นข้าวไข่เจียวนะ ส่วนของเขาเป็น กะเพราหมูสับไข่ดาวสุก น่ากินมาก
ไม่
เออ
ถ้าดึกๆไปเราก็ลอง
ต้มมาม่าดูแล้วก็นี่ น้ำพริกตัวนี้จ้าขาดไม่ได้เลย แซ่บหอม แล้วถ้าดึกๆมาลองลองต้มมาม่าดูไหม ข้างในต้มข้างในเต็นท์ ฮะอะไรนะ
ต้มข้างในที่นอนเลย ที่นอนใหญ่
ที่นอนใหญ่ คือเรากางเต็นท์วันนี้นานเพราะว่า เพิ่งซื้อเต็นท์มาตัวใหม่ใช่ไหม แล้วเราก็แบบซื้อเสร็จเราก็ไม่ได้ลองไงแล้วก็มากางเลย
อยากรู้ด้วยว่า เจอลมแรงๆเนี่ยเอาจะเอาอยู่ไหมก็เลยเลือกตรงนี้ <laughs> จริงๆถ้าเราถ้าเราไปอยู่ ที่อื่นก็ได้นะมันก็มีที่เยอะแยะนะลมไม่ไปไม่ถึงด้วย
แต่ที่นี่ลมแรงจริง
เท่าที่เดินดูแล้ว
ลมแรงมาก
แต่ตรงนี้ลมแรงสุดแล้วเนี่ย
อืม
ก็เลย <laughs> กลางหนึ่งชั่วโมง
กลางหนึ่งชั่วโมง
พัดไปพัดมานั่นแหละโอ้
<laughs> เปิดเปิดเปิดให้หน่อยนะ
ท้ายก็จับ จับ
อืม
จะว่าจับปู โอ้โห
พรุ่งนี้เดี๋ยวไปนอนที่ใหม่
ฮะ
พรุ่งนี้เดี๋ยวไปนอนที่อื่น เพราะว่าเราต้องสับไป
โน่น
แต่บรรยากาศดีไหม
ไม่เราอยู่รอดูบรรยากาศ
บรรยากาศดี
ใช่
ทุกครั้งที่เราไปนอนเราอยู่นอนแถวริมผาเนาะแล้วทีนี้คือตรงนั้นก็ลมแบบ ก็ไม่ได้เท่าไหร่แต่ว่าตรงนี้ จัด จัดเลยจะให้ดูบรรยากาศดีกว่าข้างล่างนี่ทุกคน อืม
ไม่เห็นหรอกต้องปิดไฟ
ก็สวยอยู่นะ
มองอีกฝั่งมองถ้านั่งฝั่งเนี้ยจะเห็นวิว แต่ถ้านั่งฝั่งเนี้ยมันจะเป็นวิวภูเขา
ใช่ เห็นวิวภูเขา
เราจะเป็นวิวสองฝั่ง
ตื่น ใช่ เรา
สองฝั่งอย่างนี้อย่างนี้เมืองอย่างนี้ภูเขา
เราเลือก เราเลือกหันหน้าไปทางวิวภูเขาตอนเช้ามาเนาะ มันจะได้ธรรมชาติแล้วถ้าอีกวิวหนึ่งก็คือวิว
เมือง
วิวเมือง
ไฟแสงสีเมือง
โอเคเดี๋ยวกินข้าวก่อนแล้วกัน กินข้าวเสร็จจะไปอาบน้ำ ลมเย็นมากทุกคน
รูปนี้เนี่ยน่าจะได้รูปสวยๆเพราะว่าวันนี้เล็งไว้ไม่ทันจริงๆ
ไม่ได้เลย ตอนแรก เขาบอกว่าเขาจะเขาเขากางเสร็จเขาจะไปนั่งถ่ายรูปไปนั่งเอา
เต็นท์
บรรยากาศอยู่ตรงอะไรอะ ที่นั่งชมวิว สามร้อยหกสิบองศา
ที่เขาไปกัน
เอาแค่เต็นท์ก็ไม่ไหวแล้ว กินข้าวก่อนนะครับ ตอนนี้ไป สองทุ่มครึ่ง เรา หนาว กำลังจะมาอาบน้ำกัน ลมก็แรงหนาวก็หนาว อยากจะอาบน้ำแต่ไม่เป็นไรมีน้ำอุ่นนะคะ ที่เขามีน้ำอุ่นให้ โอ้ยลมแรงมาก เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำ น้ำเป็นไงอะสะอาดสะอาดไหมใช้ได้ไหม
ไม่ได้นะครับ
เข้าไหมอะ
ชักโครกแล้วก็น้ำอุ่น
อ๋อ
ชักโครก
โอเคนะ
เป็นชักโครก
อันนี้ก็ชักโครก ก็สะอาดดี
ยังยังไม่ได้ชักโครกนะ
เอออันนี้ชักโครกได้ได้ อืม เอาน้ำอุ่นอยู่ไหนอะ
ไม่เปิดกระเป๋าแล้วเปิดมาเป็นน้ำอุ่นเลย
อ๋อ ไม่ใช่อ๋อเป็นระบบแก๊ส
ไม่เขาต่อเลยนะถ้าเขาเซ็ตเสร็จเลย
เขาต่อให้เลยใช่ไหมแต่บางที่แต่บางที่ก็คือเขาเอาเตาแก๊สไปข้างในห้องน้ำไงมันน่ากลัว
แต่ถ้าเราแต่ถ้าเราเปิดก๊อกนั้นมันจะเป็นน้ำเย็นแต่ถ้าเปิดคือก็เป็นน้ำอุ่นเลยเราต่อมาคนละทาง
อ๋อ ตอนที่เราไปมันก็เขาเอาเตาแก๊สในห้องน้ำอะเนาะ โอ้ยรีสอร์ทนั่นน่ะอยู่นะนั่นน่ะข้างล่าง หนาวสั่นแล้วนะเนี่ย เออเนี่ยฝั่งนี้ก็เป็นที่เดียวกัน ที่เดียวกันเนาะ เดินไป อ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้หลังเท่าไหร่ไม่รู้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะสอบถามราคา ฝั่งนี้คือวิวผา โอเคเดี๋ยวอาบน้ำก่อน
อาบน้ำมาใหม่ๆแล้วอากาศมัน มันเย็นเกินไป มันอยู่ข้างนอกไม่ได้อะทุกคน ก็เลยต้องหนีเข้าเต็นท์ละ แล้วมันก็ง่วง ตอนนี้สี่ทุ่มสี่ทุ่มครึ่งกว่าๆ ก็เดี๋ยวจะเข้านอนละ พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวจะเอาภาพสวยๆมาให้ดูนะคะทุกคน วันนี้ไปนอนก่อนนะ บ๊ายบาย